เห็นไหมล่ะคะพอผู้หญิงแต่งหน้าเสร็จแล้วไม่มีคิ้วเนี่ยการมีรูปคิ้วนั้นจะทำให้ใบหน้าของเรานั้นดูสวยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้พี่เคจะมีเทคนิคของการเขียนคิ้วแบบสามมิติค่ะ ใช้อุปกรณ์ดังนี้นะคะดินสอเขียนคิ้วค่ะเราจะใช้สีน้ำตาลแล้วก็สีดำค่ะแปรงปัดคิ้วนะคะแล้วก็คอนซีลเลอร์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาวัดนะคะรูปทรงของคิ้วก่อนนะคะหัวคิ้วนะคะวัดจากปีกจมูกผ่านหัวคิ้วอันนี้คือส่วนหัวคิ้วนะคะ จุดที่สูงที่สุดคือส่วนที่กลางคิ้วนะคะเราจะวัดจากปีกจมูกผ่านกึ่งกลางตาดำนะคะทะแยงขึ้นไปนะคะเราเรียกว่าโหนกคิ้วนะคะ แล้วความยาวของคิ้วจะวัดจากปีกจมูกผ่านหางตานะคะอันนี้คือความยาวของคิ้วค่ะเราได้ตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็จะวาดโครงคิ้วเลยค่ะเริ่มเส้นแรกตรงหัวคิ้วก่อนลากมาถึงหางคิ้วค่ะ วาดขนคิ้วขึ้นมาเป็นขนคิ้วสามมิติทีละเส้นละเส้นโดยเริ่มจากหัวคิ้วก่อนนะคะ จนถึงหางคิ้วเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตัดขอบทรงคิ้วด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างค่ะให้คิ้วได้รูปมากยิ่งขึ้นค่ะปัดเซตคิ้วอีกครั้งด้วยมาสคาร่าใสค่ะ เห็นไหมคะรูปคิ้วสวยแตกต่างกันชัดเจนค่ะ เท่านี้เองค่ะคุณก็จะได้รูปคิ้วที่สวยมีมิติค่ะ